กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องราวของสินค้ากลุ่มนี้โอ้โหในท้องตลาดนะฮะเราต้องยอมรับเลยมีหลายยี่ห้อมาก
ใช่ค่ะ
โฟมล้างหน้าก็ตั้งหลายยี่ห้อครีมกันแดดก็ตั้งหลายยี่ห้อครีมบำรุงผิวก็หลายยี่ห้อเหมือนกันแหมเวลาเราไปเจอลูกค้าหรือเจอผู้มุ่งหวัง
ค่ะ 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 ค่ะ
พูดยังไงให้เขามีความรู้สึกว่าเนี่ยต้องกิฟฟารีน
ค่ะ คือตอนนี้เวลาเราเดินเข้าไปใน พูดง่ายๆว่าโฟมล้างหน้าเกี่ยวกับผิวมันน่ะเยอะแล้วก็มีโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบเห็นทุกวัน
ครับ
แต่ทีนี้ของเราเนี่ยไม่มีโฆษณาตัวเราต้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะเป็นพรีเซนเตอร์เองแล้วก็สินค้าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงบางคนอาจจะมองข้ามนะคะแต่ทีนี้เราต้องบอกถึงจุดสำคัญคือของเราเนี่ยเวลาใช้แพ้มีปัญหาบริษัทเรารับผิดชอบทุกกรณี
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะแต่ถ้าเขาไปซื้ออย่างตามทั่วๆไปเราไม่แน่ใจว่าเขาจะรับผิดชอบหรือเปล่า
อือฮึ
นะคะ และสำคัญเราพูดให้เขาได้รู้ถึงถ้าเขาใช้เนี่ยเขาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลดความมันได้จริงๆนะแล้วหลอดไม่ใหญ่
ครับ ครับ
นะคะพกพาสะดวก
อืม ครับ
นะไปไหนมาไหนสามารถพกพาได้
ครับ
ค่ะก็คุยในเรื่องของความสะดวกสบายและก็ความรับผิดชอบของบริษัทอะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ
ครบถ้วนพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยลึกๆแล้วเมื่อวิเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีจุดเด่นของวัตถุดิบหรือสารสำคัญบางอย่างที่คู่แข่งไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นครีมกันแดดอาจจะมีหลายยี่ห้อแต่ครีมกันแดดที่สกัดมาจากดอก Edelweiss เนี่ยไม่ได้มีทุกยี่ห้อ
ค่ะ เอลเดอไวท์ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อา ใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งตัวครีมบำรุงผิวเนี่ยมีหลายยี่ห้อแต่
อา
Resinol เนี่ยสารสกัดที่นำ
ค่ะ
Resveratrol
ค่ะ
จากเปลือกองุ่นแดงเข้ามาสกัดก็ไม่มีใครเหมือนด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
พูดถึงความแตกต่างนะคะความแตกต่างที่สินค้าเรามี
ครับ ครับ
อย่างตัวที่ถ้าเป็นเนื้อเบาเนี่ยต้องเป็นตัว Resinol Gel ของเราอะเนื้อเบาและก็
ครับ
เรานำเข้าด้วยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะ
อา ครับครับ
เราบางคนชอบใช้สินค้านำเข้านะคะ
ครับ
แต่บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเรานำเข้าเราก็ตอกย้ำความมั่นใจด้วยการบอกเขาว่าสินค้าเราเนี่ยเรานำเข้าวัตถุดิบ
ครับ ครับ ครับ
นะคะและก็มาผลิตที่โรงงานของเราเองบางคนจะเป็นกังวลเรื่องราคานะคะเพราะว่าเคยใช้แต่ของแบรนด์เนมที่ราคาแพงๆ
ครับ อืม ครับ
แต่พอมาเห็นของเราราคาเท่านี้แล้วมันจะดีจริงเหรออะไรอย่างนี้นะคะ
อืมครับ
เราก็จะพูดถึงที่มาก็คือด้วยความที่เราความได้เปรียบคือเรามีโรงงานผลิตเอง
ครับ ครับ
เราสามารถควบคุมในเรื่องของคุณภาพและราคาได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็พูดถึงความคุ้มค่าที่เขาได้รับเพราะว่าเขา ซื้อสินค้าที่เขาเป็นสมาชิกเขาจะได้ใช้สินค้าที่ราคาไม่สูงราคาสมเหตุสมผลแต่วันนี้ถ้าเขาไปซื้อสินค้าเราที่เราส่งขายต่างประเทศอะค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็จะแพงกว่าที่บ้านเรา 4-5 เท่า
อา
ค่ะก็จะเปรียบเทียบให้ดู
ก็ต้องอธิบาย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ นี้ในส่วนนี้เวลาเรานำเสนอเนี่ยคิดว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องผิว
ค่ะ
สำหรับตัวนักธุรกิจเนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
จำเป็นมากค่ะ
ครับ
เราเจอหน้ากันเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเขาสภาพผิวหน้ายังไงถ้ามองด้วยตาเปล่าในขณะที่เขาล้างหน้ามาใหม่ๆจะดูยากนิดหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการที่สำคัญที่สุดคือถามเลยค่ะ
อา
คุยกันไปเลยค่ะว่า เขามีสภาพหน้าเป็นยังไง
ครับ
มันมากมันน้อยหรือว่าหน้าแห้งเพราะว่าวิธีการถามเนี่ยจะได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุด
อืม ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะนำเสนอให้ตรงอย่ากังวลถามเลยไม่ทราบว่าพี่มีสภาพผิวเนี่ยปกติเป็นคนผิวแบบไหนใช่ไหม
ถามเลย ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็คาดหวังการบำรุงผิวเนี่ยคาดหวังอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เราจะได้รู้ความต้องการของเขา
ใช่ค่ะ
อยากแก้ปัญหาผิวเรื่องไหน
ค่ะ
บางคนบอกเรื่องริ้วรอยบางคนบอกว่าเรื่องความมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนบอกเรื่องฝ้า
อืม
ทันทีที่ถามตอบแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อได้
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลามานั่งวิเคราะห์มาก
ไม่ใช่ค่ะไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่าเราจะได้แก้ปัญหาให้เขาให้ตรงประเด็นด้วย
ครับ ครับและส่วนตัวเนี่ยเราศึกษาเรื่องผิวพรรณเนี่ยเพิ่มเติมจากช่องทางไหนได้บ้าง
ค่ะ ในการศึกษาเนี่ยคือในช่องทางของบริษัท
อาครับ
ที่บริษัทจัดขึ้นนะคะไม่ว่าเป็นคอร์สต่างๆที่สอนตามสาขานะคะหรือว่าเป็นคอร์สที่
ครับ
Giffarine Channel
อาครับ
อันนี้คือสื่อที่เราจะบริโภคได้นะคะ
ครับครับ
ซึ่งจะเป็นคนที่แสวงหาความรู้ตรงนี้ตลอดเวลานะคะเพราะว่ามันเป็นงานของเราไงคะเป็นงานของเจ้าของกิจการที่ควรจะรู้
ครับ อืม ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยมีผลต่อการเติบโตทางธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนกับว่าถ้าเรารู้ไว้เนี่ย
ค่ะ
ตอนพูดแล้วถ้าเป็นภาษานักการตลาดเขาเรียกว่าเราไม่ค่อยจนมุมเท่าไร
ใช่ค่ะ
เพราะเราจะตอบเขาด้วยข้อเท็จจริงและตอบเขาด้วยความรู้
ใช่ค่ะ ด้วยความรู้
ในขณะเดียวกันการที่เรามีความรู้เรื่องผิวเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคด้วยนะครับ
โอ้โฮเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ
เพราะว่ากลายเป็นเขาจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะเดี๋ยวจะไม่งั้นแล้วนักขายที่พูดอะไรงูๆปลาๆเนี่ยคนเสียหายคือผู้บริโภคด้วย
ใช่ค่ะและก็คือพูดง่ายๆถ้าสมมุติเรานำเสนอสินค้าเขาผิดเนี่ยมันได้ครั้งเดียว
อืม
คือเขาปิดใจเลยผู้บริโภคส่วนมากนะคะบางทีเขาไม่พูดความจริงกับเรานะคะเวลาเขาเจอปัญหาเขาจะบอกเราแค่ว่ายังไม่หมด
ครับ ครับ อืม
ค่ะ ยังไม่หมด หรือว่าไม่เป็นไรใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือบางทีเขาไม่พูดความจริงเพราะฉะนั้นการติดตามผู้บริโภคค่ะ
ครับ ครับ
สำคัญมากเลยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะลองไปถามดูว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาใช้จริงไหม
อา ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเพิ่มยอดธุรกิจได้นะครับแล้วพูดถึงวิธีการทำงานนะครับจะทำให้เราสามารถเพิ่มยอดขายได้ยังไงเนี่ยสินค้ากลุ่มนี้เราเชื่อมโยงไปถึงผลิตภัณฑ์กลุ่มอื่นๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับจากเริ่มต้นคนผิวมัน
อา ค่ะ ค่ะ
นะใช้ของอยู่ 2-3 รายการเอง
ค่ะ
สามารถทำให้เขาสนใจสินค้าในรายการอื่นๆได้ยังไง
ค่ะอย่างเช่นพอเราแก้ปัญหาเรื่องผิวมันให้เขาแล้วเนี่ย ผิวไม่มันแล้วบำรุงหน้าแล้วหน้าดีขึ้นนะคะ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่จะตามมาคือคุยเรื่องเมกอัปได้เลย
อา
ค่ะคุยเรื่องเมกอัปได้เลยเพราะว่าอย่าง คุณแม่บ้านหรือว่าได้ทุกวัยอะค่ะทุกคน
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆผู้หญิงทุกคนต้องทาลิปทาแป้ง
ครับ
ค่ะต้องเขียนคิ้วปัดมัสคารานะคะก็คือสามารถไปต่อในสินค้าอื่นๆได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมกอัพมาเป็น step ที่2
ค่ะ
พอผิวดีก็ต้องแต่งหน้าสวย
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องเมกอัพก็เป็นสิ่งที่พื้นฐานเนี่ยแป้งกับลิปสติกมาแน่นอน
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างอื่นเขาจะสนใจเอาค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ที่แน่ๆแป้งกับลิปสติกและพอพูดถึงแป้งกับลิปสติกนี่หายห่วงฮะเพราะว่ามีแป้งให้เลือกเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โฮเยอะมากค่ะ
โดยเฉพาะคนผิวมัน
ใช่ค่ะมีแป้งสำหรับคนผิวมันด้วยควบคุมความมัน
ครับ
และแป้ง Giffarine บางตัวก็คือจะมีกันแดดด้วยเนี่ยค่ะเป็นทางเลือกอีกนะคะเพราะว่าการเติมแป้งที่มีกันแดดมันก็ทำให้ป้องกันแสงแดดระหว่างวันได้อีกค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ และมีไปถึงอาหารเสริมด้วยไหมครับ
มีค่ะ
เออ
อาหารเสริมก็ไปได้อย่าง เวลาไปนั่งคุยกันเนี่ยพอเราแนะนำเรื่องความสวยความงามแล้วเนี่ยสุขภาพก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องตามมานะคะ
ครับ
เพราะปัญหาสุขภาพเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเราคุยกันไปคุยกันมา
ครับครับ
เขาก็จะเป็นคนบอกเราว่าเออตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องข้อเข่าไม่ค่อยดีนะหรือว่าผิวกร้าน
อืม อืม
นะคะผิวหน้าเนี่ยเราทาครีมบำรุงข้างนอกพอใจแล้วแต่ทำยังไงจะให้ดูดีมาจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยค่ะก็คือ
ครับ
ไปต่อได้อีกนะคะคุยเรื่องอาหารเสริม
ครับ
สำหรับความสวยความงามนะคะอย่าง
ครับ
Retinol Gel เนี่ยเราก็มี Retinol ที่เป็นแคปซูล
ครับ
ค่ะตัวนั้นก็เป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี
อืม
นะคะและก็ช่วยลดพันธุกรรมเสี่ยงเหมือนกันอันนี้เพราะฉะนั้นเราก็คุยเรื่องความสวยกันต่อไหนๆก็คือใช้ภายนอกแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลจากภายในสู่ภายนอกมาด้วย
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มันจะทำให้เรามีบทสนทนาแล้วก็พูดคุยกันไปต่อได้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นว่าถ้าเราดูแลสภาพผิวของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
บุคลิกของเราผิวพรรณของเราก็จะดีตามไปด้วย
ใช่ค่ะ
และเราก็จะอยากมีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะครับวันนี้เราได้รับข้อมูลเพียบเลยนะผมก็เชื่อว่าท่านที่ชมรายการของเราอยู่ก็คงจะมีประโยชน์ทั้งการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองและนำไปเล่าต่อให้เพื่อนฝูงฟังนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ